โอเค อุ้ย โอ้โห ดอกที่เท่าไหร่ครับเนี่ย ดอกที่6เลย โอ้โห ดอกที่6ก็คูณ10ไปเลยครับ ส้มครับ โอ้โห เต็มเต็มเต็มครับ โอ้โห หมุนที่6เท่านั้นครับ 10หมุนแรกเราก็แตกซะแล้วครับ คูณ10ครับ ฮัลโหล สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ สมหวัง สล็อต Channel อีกเช่นเคยครับ มาครับวันนี้ Fortune All ครับ แหม เปลี่ยนเสียงเป็นเพลงเปลี่ยน บรรยากาศกันบ้างครับ มา Fortune All เหมือนเดิมครับ ตัวแพงครับ ไม่ใช่อันนี้ หน้าตาประมาณนี้ครับ ประทัดส้มนะ แล้วก็เป็นทองครับ แยกไปครับ เป็นซอง เป็นถุง เป็นกล่อง แล้วก็เป็น ก้อนครับ ตัวแพงสุด โอเค ไปครับทุน 3,000 นะปานกลางครับ ไม่มากไม่น้อยครับ ไปที่เบ็ดเท่าไหร่ดี 80 แล้วกัน มา ไปครับ จัดเทอร์โบครับ 10 หมุนแรกของเราครับ 1 2 3 ครับ โอเค 3 4 5 โอเค อุ้ย โอ้โห ดอกที่เท่าไหร่ครับเนี่ย ดอกที่6เลย โอ้โห ดอกที่6ก็คูณ10ไปเลยครับ ส้มครับ โอ้โห เต็มเต็มเต็มครับ โอ้โห หมุนที่6เท่านั้นครับ 10 หมุนแรกเราก็แตกซะแล้วครับ คูณ10ครับ super mega win ครับ โอ้โห thank you very much ครับผม มา ถือว่าเอาเรื่องจัดครับ มาแล้วครับ 6,600 ครับ ไปต่อครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ 10 หมุนแรกของเราครับ 6,500 ครับ กำไรมาแล้วครับ 3,500 ครับ นะ คือถ้าใครพอใจแบบเล่น บังเอิญเล่นแบบผมได้เนี่ย พอใจตรงนี้ผมแนะนำให้เลิกได้เลยนะครับ แต่ผมขออีกสักหน่อยแล้วกัน นี่ครับ โอ้โห ทองกี่ตัวครับ ตัวใหญ่สุดครับ ทองก้อนครับ 5 ตัวครับ โอ้โห มีวายมาพอดีครับ เรียบร้อยครับ อีก 3,200 ครับ thank you very much ครับผม มา โอ้โห วันนี้มากระดวงจริงๆครับ 9,400 เข้าไปแล้วครับ ไปต่อครับ อย่าหยุดยั้งครับ ไปเรื่อยๆครับ โอ้โห แนะนำเลยใครเล่นอย่างนี้ได้รีบเลิกนะ อยู่นานมันจะหมดเอานะครับเนี่ย โอ้โห ตอนนี้ผมว่าผมกำลังมือขึ้นอยู่ครับ ขอไปอีกสักหน่อยครับ เผื่อจะมีแจ็คพอตหรือว่ามันจะโดดให้เราอีกสักทีครับ เพราะว่านี่คือกำไรมันยังไม่โดดเลยครับ แต่คือยังไม่โดดก็คูณ10เข้าไปแล้วครับ โอ้โห คือถ้าโดดเนี่ยมันต้องเข้าไปลุ้นอีกทีนะว่ามันจะติดคูณ10หรือเปล่าครับ มาอีก30หมุนครับ ยังไงดี ฮึบ ยังเงียบอยู่ครับแหม ฮึบ มาไหม ส้มมา โอเค ไปต่อครับ เรื่อยๆครับ เรื่อยๆ ถือว่าทรงๆครับโอ้โหวายมาเสียดายนะ ถุงทองมาครับ นี่ครับโอ้โหเอาอีกแล้วครับโอ้โห ได้ส้มครับแล้วคูณ10โดยที่ไม่ต้องโดดเลยครับแหมพี่วัวครับใจดีครับแดบโชว์ไปเลยครับแต่โอ้โห โอ้โหวันนี้มากับดวงจริงๆครับแหม โอเคครับ 4,000 ครับ super mega win อีกครั้งครับโอ้โห มากับดวงครับ พอก่อนครับแตะหมื่นเข้าไปแล้วครับ ทุนมา 3,000 ครับโอ้โหเบ็ดเสร็จรวมประมาณ 7,500 ครับ 7,500 ครับไม่ต้องพูดเยอะเลยครับจังหวะนี้ต้องแยกย้ายแล้วครับต้องรีบแยกย้ายแล้วครับ อย่าอยู่นานครับ ถ้า กำไรประมาณนี้ผมพอใจครับ นะใครดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าชอบนะฮะถ้าไม่ชอบก็เอาไว้คลิปหน้าแล้วกันหรือไม่ก็คอมเมนต์มาครับอยากได้แบบไหนครับ ก็จะพยายามจัดให้ทุกอย่างครับ ส่วนวันนี้ครับก็ถือว่าสมบูรณ์แบบครับคูณ10ไป2รอบครับได้ตัวแพงไปครับ กำไรประมาณ 7,500 ครับ ขออนุญาตถอนแล้วก็นำเงินไปรับประทานข้าวก่อนนะครับ ใครสนใจเล่นก็ลิงก์อยู่ด้านล่างครับโอเควันนี้ Thank you very much ครับผม